ไปดูการให้กำลังใจกับนักกีฬาปัญจศีลัตของจังหวัดปัตตานีนะคะ จังหวัดปัตตานีได้มอบนโยบายและก็ให้กำลังใจนักกีฬานะคะ ปัญจศีลัตก่อนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นางพาติมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้มอบนโยบายและให้กำลังใจเยาวชนนักกีฬาปัญจศีลัตจังหวัดปัตตานีในการเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค 4 เมืองร้อยเกาะเกมส์นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-15 พฤศจิกายน 2566 โดยมีนายบาฮารุดดินยูโซะประธานชมรมปัญจศีรัตจังหวัดปัตตานีประธานผู้ตัดสินปัญจศีลัตแห่งประเทศไทยรวมทั้งอดีตนักกีฬาปัญจศีลัตทีมชาติและเยาวชนนักกีฬาปัญจศีลัตจังหวัดปัตตานีเข้าร่วม
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่าขอเป็นกำลังใจและแรงหนุนให้ทุกคนทำหน้าที่ให้เต็มที่ บทพิสูจน์ที่ผ่านมาทำให้เห็นว่าปัญจักสีลัตเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีรากเหง้าของวัฒนธรรม มีการพัฒนาสู่กีฬาระดับสากลขยายไปทุกพื้นที่ของไทยและประเทศอื่นๆ ดังนั้นต้องช่วยกันผลักดันให้มีการแข่งขันปัญจักสีลัตแมตช์ใหญ่ในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยสามารถดึงนักกีฬาและนักท่องเที่ยวเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นระบบเชื่อว่าจะมีผลตอบแทนที่ดีกลับมาแน่นอนนะครับ